โอ้ยอย่าลูกลุดมากันแล้วเนาะ กี่ตัวไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ดูลูกคิดอยู่กันเบอร์
เอาถ่ายถ่ายรูปก้อนไว้นี่กระดมปีเอามาตั้งเลย
ได้ได้ เบอร์ได้เลยนะครับ
ตอนเช้าเอาแต่ใจไง
ตอนนี้ขึ้นมาจองสิบเอ็ด
เอา
อ๋ออ๋อลงไปที่โน่น
ยังรู้มันลุดไป
เอาไอ้บ้างติดรถน้ำเนี่ย มาช่วยที่เนาะ
อ๋อลงใต้น้ำกันนะเด้อ
นี่หน้าประตู
โอ้ใต้รูปคนเลย
เอา
เลย
เราก็ใต้รูปเดี๋ยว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 เอา
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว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  มันยังมีแรงนะ
น่าเปลี่ยนหน่อยเลยนะ
ฮะ
มันเหนื่อยแล้วเนี่ยอย่ามาเจอปดดิเดี๋ยว
ว่ามันติดรถน้ำใช่ไหมถึงเอามาออกมาเนี่ย
ผมจับหัวอะไรอย่าง ติดกับมันมันก็ปดข้าว
ร้อนไม่เล่นี่ บ้าง
เออเดี๋ยวรู้มันเลื่อนอ๋อรู้ไม่เลื่อนต้อง
โอ้ยอย่าช้าได้ช่วยก็ทำมานี่นั่นมัน
ไปหมัวเอารู้ดิ
น้อยรู้
นี่นี่นี่
เอาลูกตีพี่โอ๊
เดี๋ยวรู้มันติดอยู่กัน
เอา
ผมใต้รูปไปไหม
<laughs> นี่รู้มันติดไอ้นั่นนะ
เอาใจดอกนี้มึงนะ
เอา
ใช่
รู้มันเกี่ยววิเดียวมันอะไรจะมัวเอ็นดูลูกเราต้องพาไปนู่นไปก้อนบางอย่าปงปล่อย
เฮ้ยจบ
ไม่ใช่ลูกวันนี้มันไอ้กบแม่มันได้ไหม
มัน เออจ๋าจ๋าเดี๋ยวมันเกี่ยว
อ๋อลูกใต้แม่มัน
เฮ้ยจบเลยไหม
โอ้เมฆไม่เตียวอ่ะ
เหนื่อยแบบว่าน้ำมัน
ได้
นั่งปักพื้น
ขึ้นก้อน
ได้ตองไอ้ตองนะ
อืมได้ที่โยนนะ
ไม่ซื้ออันนิ่ม
ใกล้ตัวเท่าน่ะ
นี่ผีก็วิ่งมา
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เตือนตุ้งเตือนตุ้ง
อ๋อ
เป็นตัวหัว
ตัวเป็นดี
ธรรมดาเว้ย แล้วก็แอบไม่เคยโทษ
ตรงนี้นี่ว่าปีกปีกมันแอกจังหูนี่
รู้มันเจ็บกันเนี่ย
เมื่อเช้าแบบเข้าไปจับถึงมันจะกัดอ่ะ
มัดแรงอันนี้ไม่กันเลย
นี่มันจะตายไหมคะ
น้อยฮะนมไม่พบที่
อ่านม ไม่ตายไม่ตาย
ไม่
ไม่ตายนะ
ไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตายมันไม่มีแรง
ใช่
ลูกมันไม่เน่ทอยนี่มัน
สงสารอย่างแรงเลยอ่ะ
เวน
นั่น
ห้อยตั้งแต่เช้า
อยู่เลย
มัน
แล้วอ่ะ
โอ้
ลูกมันดุกโล
เนี่ยแค่แค่นักกว่าแขวน
ถั่วหม้อ
ที่เขาปลดแต่เดียวนักกว่าเลย
ไม่ยักนั่งอันนี้อย่างเดียว
เออลงมาหม้ออะไรบ้าง
มาพวกไปตัวหัวนะ